ดอกกุหลาบออกดอกรอบที่สองนะคะทุกคน นี่ แต่ว่ามันก็เริ่มจะแก่แล้วล่ะค่ะ เพราะมันออกนานแล้ว บางดอกก็แก่แล้วค่ะ นี่ ดอกกำลังสวยๆก็มีดอกกุหลาบของคุณย่านะคะ ออกดอกรอบที่สองก่อนที่อากาศหนาวจะมาเยือน ช่อนี้กำลังงามเลยค่ะนี่ สีชมพู แต่น่าเสียดายนะ เขาไม่มีกลิ่นหอมค่ะ เขาไม่มีกลิ่นเลย นี่ค่ะ สวยนะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีเวลา 17 นาฬิกา 20 นาทีของวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2565 ค่ะ แม่ริน Rin Switzerland นะคะ ก็เมื่อกี้ดูแมวทะเลาะกันไปแล้ว ตอนนี้จะไปเก็บซุกินี่ในสวนค่ะ ไปผัดใส่ไข่ให้สามีแล้วก็ลูกสาว นี่นะคะ สวนผักเริ่มจะไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะ เปลี่ยนแปลงไปบ้างก็คือ นี่ค่ะ โหระพามันเริ่มสวยแล้วนะ จากคลิปก่อนๆโน้นเด็ดใบไปแล้วบอกว่ามันจะแตกยอดงามกว่าเก่าอีกค่ะ นี่ก็แตกแล้วจริงๆนะ แล้ววันนี้ก็จะเด็ดออกนิดนึง เอาไปแช่ตู้เย็น แช่แข็งไว้ค่ะ แช่แข็งไว้กินหน้าหนาว ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วก็เด็ดเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวลืม นี่ เด็ดยอดแล้วก็เหลือไว้ตรงนี้ ใบเล็กๆ ช่อเล็กๆขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยิ่งงามนะ นี่เด็ดใบโหระพา ไปแช่แข็งไว้ค่ะ เห็นไหม นี่ขนาดไม่ได้ ปีนี้โหระพางาม นี่ขนาดไม่ได้แบบใส่อะไรนะ พวกฮอร์โมนอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ นี่ปลูกแบบธรรมชาติบ้านนาบ้านทุ่งเลยนะ ก็ยังงามเลยค่ะ โหระพา ปีไหนงามก็งามงามนะ ส่วนปีไหนไม่ขึ้นนี่ก็คือไม่ขึ้นเลย นี่ค่ะ ได้สองกำ นี่ก็โหระพาฝรั่ง แล้วก็จะ แต่โหระพาฝรั่งปีนี้ไม่ค่อยงามเลยค่ะ ยังไม่เด็ดดีกว่า เดี๋ยวเอาโหระพาม่วงนี่ เด็ดออกให้เขาแตกยอดค่ะ เมื่อเช้านี้ก็เสียหลักขึ้นไปดูเห็ดบนภูเขาแล้วก็ปรากฏว่าฝนตกค่ะ เข้าป่าไม่ได้ ไม่กล้าเข้าป่า เพราะว่ามันฝนตกก็ต้องกลับลงมา โหระพา ไทยโหระพาฝรั่งนี่ก็ โหระพาไทยเราค่ะ แต่ไอพันธุ์นี้ไม่ค่อย ใบไม่ค่อยใหญ่เลยค่ะ แล้วก็นี่ผักอีตู่ของแม่ลินก็กำลังงามเหมือนกันค่ะ ผักอีตู่มี3ต้นนี้2ต้นนี้ ก็งามอยู่นะ แต่เดี๋ยวรอให้เห็ดมาก่อนนะ <laughs> รอเห็ดผึ้งมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บใส่แกงเห็ดผึ้งค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะไปเอา ซุกินี่ก่อนดีกว่า อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยววันหลังค่อยจะมาเอาไป ลวกแช่แข็งไว้ นี่วันนี้ก็เอาซุกินี่ก่อน ลูกเล็กๆ ก็ไม่เป็นไรมันน่าจะเดี๋ยวมันก็ไม่งามแล้วค่ะ เพราะว่า อากาศมันเริ่มเย็นๆแล้วบนนี้ ผัดใส่ไข่ ในสองคนพ่อลูกนี่ค่ะ มีอีกลูกหนึ่งนะตรงต้นโน้น แล้วก็ยังมีอีกลูกหนึ่งในตู้เย็น เดี๋ยวนะต้นนี้ไม่งามค่ะ เดี๋ยว ไอ้ยาน้ำ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ เอาลูกเดียว <coughs> แล้วก็ไปผสมรวมกับอีกลูกหนึ่งที่มีอยู่ในตู้เย็น ที่เก็บไปตั้งแต่วันก่อนโน้น แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ลินจะเก็บเอา โหระพาฝรั่งนี่ไปแช่แข็งไว้ก่อนค่ะ นี่ มาถ่ายรูปหน่อยสิ นี่ค่ะ3ต้น ตรงนี้3ต้นนะ เด็ดให้มันแตกหน่อย นี่ อุ้ย เนี่ย เด็ดให้แตกค่ะ นี่ก็จะเหลือยอด ข้างบนนี้ไว้ นี่ ไหนอะ อึ๊บ นี่นะ นั่นก็มีค่ะโหระพา แล้วก็มีพริกอยู่ต้นหนึ่งดกอยู่นะ ต้นนี้มี6ลูกค่ะพริกต้นนี้6ลูก แล้วก็นี่จะมาดู บวบอันนี้นะคะทุกคน บวบน้ำเต้านี่ค่ะ บวบน้ำเต้าในค้างเนี่ยมีอยู่6หรือ7ลูก กำลังงามเลยค่ะนี่ เปิดให้ดู นี่ลูกนี้ ลูกนี้ใหญ่แล้วนะโตแล้วค่ะเนี่ย เก็บไว้ค่ะเก็บไว้ให้เขาแก่นะ1ในอีก2 3 3ลูกนี้ นี่อีกลูกหนึ่ง4 ขนเขาติดมือ ห้า หก นี่ค่ะ หกลูก สวยๆ นี่นะ แล้วตรงที่มันติดลูกข้างบนเนี่ยก็คือมันเหี่ยวตายค่ะ แม่ Rin ก็เลยเด็ดออกเลย ไม่เหลือ อันไหนพอเด็ดได้เราก็เด็ดทิ้งค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วมันก็คงไม่โตแล้วแหละ มะเขือเทศก็เหมือนกันนี่ค่ะ มะเขือเทศก็ปีนี้ก็ไม่ได้ผลเลยนะ มาตรงนี้ก็มีอีกลูกหนึ่ง ก็เป็น 7 ลูกค่ะนี่ ลูกนี้เพิ่งติดไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่า ถ้าไม่โตก็ไม่เป็นไร พอโตนิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็เด็ดไปแกงอ่อมค่ะ 7 แล้วใช่ไหม 8 ลูกนี้ค่ะทุกคน 8 แล้วก็มีตรงนี้อีกลูกหนึ่ง ลมแรงมากค่ะตอนนี้ 9 ลูกค่ะ ทั้งหมด 9 ลูกนะ เมื่อเช้านี้ก็มาเด็ดยอด เด็ดดอกนี่ค่ะ ไปลวกกินกับน้ำพริกแล้วเมื่อเช้า แล้วก็อร่อยมาก นี่พริกก็มีนะคะ พริกอยู่ตรงนี้มี 5 ต้น นี่กำลังงาม ต้นนี้น่าจะ 20 ลูกได้ไหม 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ลูกค่ะต้นนี้ ต้นเดียวนะ 15 ลูก โอ้งามเลยนะ อันนี้ก็น่าจะประมาณราวๆกันค่ะ 15 ลูก 10 อันนี้ก็นับนี่แหละประมาณ 15-16 ลูกเท่ากันค่ะ บรรยากาศตอนนี้ มาดูบรรยากาศ แต่ว่าที่กลุ้มใจไม่เข้าใจเลยก็คือไอ้นี่ค่ะ <laughs> กะหล่ำดาวนี่คือเป็นดอก เอ้ยเป็นอะไรนะ แตกไอ้หัวเล็กๆนี่ค่ะ แต่ว่าเป็นหัวไม่สวย เพราะว่าเขาจะแตกออก มันไม่เป็นก้อนๆไงไม่เป็นกลมๆเนี่ย มันก็เลยไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะปีนี้ คือก็ไม่เป็นไร ปลูกไว้เรียนรู้หาประสบการณ์นี่ค่ะ แตกหมดเลย ไม่ได้กินเลย หรือว่าเขาจะให้กินเรากินตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะทุกคน Rin ไม่เคยปลูกอะหรือว่ามันต้องกินหน้าหนาวก็ไม่รู้ค่ะนี่หรือว่าอันที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นมาใหม่ก็ไม่รู้ค่ะ ที่มันต้องเป็นผลผลิตให้เราได้กินนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็แตกทุกอันเลยค่ะนี่ แตกทุกดอกทุกหัวเลยก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไร เพื่อนๆที่ท่านผู้ชมที่มีความรู้ที่เคยปลูกแล้วได้ผลผลิตแนะนำได้นะคะ จะได้เอามาปรับปรุงในปีหน้าต่อไปค่ะทุกคน แล้ววันนั้นก็เด็ด อันนี้ไปหัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยค่ะ ยังอยู่ในตู้เย็นเหมือนเดิม นี่ค่ะกะหล่ำม่วง สีม่วงสวยงามนะ พริกตรงนี้ สวนนี้ก็ยังไม่ได้มาเอามันฝรั่งเขาเลยค่ะนี่หญ้าเต็มเลย ตรงนี้เป็นมันฝรั่งค่ะหญ้าเต็มเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ของเราเด็ดไปแล้วเออดึงถอนไปแล้วแล้วก็กินแล้วแล้วก็รสชาติมันอร่อยมากเลยนะ มันฝรั่งที่เราเอามาปลูกไว้เมื่อ ถอนไปกิน แล้วก็ไปเอาไปทำใส่พาสต้าค่ะ แล้วก็ใส่อะไรนะ ใส่หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ผัดใส่ด้วยกันนะ แล้วก็ใส่ชีสตอนจบ อร่อยมาก นี่ค่ะ สวนผักน้อยๆ ยามเย็นๆ เวลา5:30ของวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกเหมือนเดิมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ นี่อันนี้สวยมากเลยสองลูก